สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะฮะมาคนเดิมนะ วันนี้ผมมากับรถเก๋งนะครับ ระดับผู้บริหารนะ แต่ว่าไม่เท่านั้นนะ เป็นระดับผู้บริหารที่ทรงสปอร์ต อ่านะฮะก็คือนี่เลยด้านหน้าผมนะครับ เป็นเจ้าตัว โตโยต้า Camry สองจุดศูนย์ Extremo นะครับ เป็นตัวชุดแต่งพิเศษของค่าย โตโยต้า นะครับ วันนี้บอกได้เลยว่านะฮะนานๆจะเข้ามานะ ใครที่กำลังมองหารีบเลยนะ ติดต่อหาผมได้เลย แล้วก็คันนี้นะครับเป็นปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ นะออปชั่นฟังก์ชันของเขาจะเป็นยังไง ลูกค้ารอติดตามชมในคลิปเลย นะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ วันนี้ปะเดี๋ยวเราไปดูเลย อ่าครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอผมอีกแล้วนะฮะมาเพชรยนต์วันนี้ก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะฮะบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือน เก้า สองห้าหกห้า นะครับ มาช้าหน่อยนะครับ มาถ่ายช่วงเย็นหน่อยนะครับ คันนี้นะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตนะฮะแนะนำคันนี้เลย นะ แคมรี่ สองจุดศูนย์ Extremo ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะฮะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่หาแคมรี่เบาะภายในสีดำนะฮะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันหล่อๆนะฮะ คันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ คันนี้ก็จะได้เป็นตัวโฉมปี สิบหกจุดสิบเจ็ด ก็ได้เป็นเกียร์ถุงแล้วนะฮะ อ่า ด้านหน้าของเขาจะไปจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับ มีไฟ daytime นะ แล้วก็จุดเด่นของเขาเลยด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวกันชนสเกิร์ตนะฮะที่เป็นชุดแต่งนะฮะ เป็นชุดแต่งพิเศษมี park sensor มาให้นะครับ อ่า มี park sensor มาให้ แล้วก็ ล้อแม็กนะครับ จะเป็น สี two-tone แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ใส่ ยางมิชลินนะครับ ไซส์ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางคันนี้จะได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ ช่วงล่าง นะ สวยๆ นะ แล้วก็นี่ชุดแต่งสเกิร์ต Extremo ตรงรุ่นเลย นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ วี วี ที ไอ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ เป็นตัว อ่า วาล์วแปรผันแล้วนะครับนะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็ได้เป็นหัวฉีด ดี โฟร์ เอส แล้วด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันเลยประมาณ สิบสอง โลต่อลิตรนะฮะนะ เป็นตัวเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ อ่ากระจกพับปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ อ่าเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำเป็นกุญแจ smart keyless แล้วก็ในส่วนตัวกันสาดนะฮะจะเป็นตรงรุ่นจากโรงงานเลยนะ โอ้รถกริบมากนะฮะเงาแวบเลยนะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบไฟเบรก แอล อี ดี นะครับนะ แล้วก็โคมไฟก็จะได้เป็นสีแบบออก สีรมควันหน่อยนะครับนี่นะครับแล้วก็ ในส่วนตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับสวยเลยนะสวยทรงทรงสปอร์ตมากนะครับป้ายทะเบียนก็สวยนะหกกไก่ยหญิงหกแปดศูนย์หกกรุงเทพมหานครนะครับ นะ ในส่วนโลโก้จะเป็นโลโก้สีโครเมียมนะครับตัวนี้ยังอ่าตัวนี้มีกล้องถอยหลังนะครับเป็นตัว ดี วี ดี แล้วนะครับติดตุดเป็ดมาให้เรียบร้อยนะฮะรายละเอียดตัวรถก็ถือว่ารถเดิมๆนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะการันตีได้เลยลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติได้นะกระจกด้านหลังก็จะเป็นของโตโยต้าเลยนะติดไลท์ฟ้ามาให้เรียบร้อยมีม่านกระจกหลังแล้วก็ประตูซ้ายขวานะครับสอดรับสัญญาณเป็นครีบฉลามแล้วเอามาดูด้านหลังหน่อย ในส่วนตัวห้อง เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็ถือว่ากว้างนะสำหรับแคมรี่นะครับ สามารถหยิบเปิดจากด้านในได้เลยนะครับนะรายละเอียดตัวเม็ดอาร์ตด้านข้างนี้เดิมๆนะครับ นี่เลยนะฮะเห็นเดิมๆเลยแล้วก็ ในส่วนของตัวเครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะฮะเป็นพร้อมยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กแบบที่ใส่อยู่นะครับผม รถสวยจัดเลยนะคันนี้นะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมาเพชรยนต์หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ ช่วงล่างนะครับนี่นะฮะเดิมๆไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะฮะลูกค้าสวยๆผมการันตีได้เลยนะฮะ รุ่นนี้นานๆจะเข้ามานะมีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์สี่จุดด้านหลังนะครับแล้วก็ ประตูภายในนะครับจะได้เป็นโทนสีดำนะฮะเพิ่มความดูสปอร์ตเย็บด้วยกับด้ายสีแดงนะครับตรงนี้ก็จะมีม่านมาให้ กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับเบาะสภาพนะสวยกิฟเลยนะสวยกิฟเลยนะ ตัวนี้นะครับสวยๆนี่เลยมีม่านด้านหลังมาให้นะครับมีช่องแอร์นะครับแล้วก็ที่พัก นะดูสปอร์ตสวยสวยจัดเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามี navigator นะครับเป็น push start นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ นี่นะฮะ มีตัว Memory Set เบาะมาให้สองเซตนะครับนี่แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นลายไม้นะครับจะเป็นสีดำนะ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ อ่าแล้วก็นี่นะฮะจะดูให้ดูรายละเอียดสวยๆนะครับใครต้องการดูรูปเพิ่มเติมยังไงติดต่อมาได้เลยเบาะปรับปรับไฟฟ้านะครับแปดระดับนะเดินหน้า หน้าหลังนะฮะขึ้นลงเอนนะครับแล้วก็จะเป็น ปรับตรงพนักพิงนะครับ ตัวนี้จะมี blind spot มาให้ Park Sensor วี เอส ซี นะครับ กระจกนะฮะเวลากดรีโมทล็อกก็จะปิด auto เลย มี push start พวงมาลัยนะครับ multifunction cruise control paddle shift มาให้ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากิโลนะครับอ่านี่เป็นไมล์แท้นะ แล้วก็เรือนไมล์นี้คือแบบดีไซน์ออกได้สวยมากนะครับ อ่าแล้วก็ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงจะเป็น ดี วี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ Navigator นะฮะ มีกล้องถอยหลัง แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ Duo นะครับ อ่าสามารถแยกองศาซ้ายขวาได้ เครื่องเสียงจะเป็นของ เจ บี แอล เลยนะฮะ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวพิเศษ นะ เกียร์ออโต้นะครับแบบถุงแล้ว แล้วก็มี wireless wireless charge มาให้ด้วยนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะ ใครสนใจนะติดต่อด่วนเลยนะครับ Airbag เจ็ดใบ นะ Airbag เจ็ดใบนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเพิ่งเข้ามาเลย ยังไม่ได้ติดติดจองนะครับ ยังไม่ได้ติดจองนะครับ ใครสนใจนะฮะแคปแล้วก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะเพชรยนต์แล้วก็ ในส่วนตัวห้องเครื่องนะ อย่างที่บอกนะฮะเป็นตัวเครื่องนะครับเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ เป็นตัวเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะฮะที่เป็นตัววาล์วแปรผัน แล้วก็เป็นหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นะฮะกระจายน้ำมันได้เร็วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับ ก็อยู่ประมาณ สิบสอง โลต่อลิตรนะ เป็นตัวเครื่อง วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ ห้องเครื่องนี้สะอาดมาก ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆนะครับ รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆเลยสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบ นะฮะนี่มีคำหน้ามาให้ของ Performance นะครับ Damper นะ ตรงนี้เลย สวยๆนะครับ ใครสนใจคันนี้นะ ติดต่อมาหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ได้เลยนะครับ นะหรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงเข้ามาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดบริการทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะ ยังไงก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว โตโยต้า Camry สองจุดศูนย์ Extremo เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ไมล์ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลนะครับ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ นะยังไงฝากด้วย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกันแล้วครับ สวัสดีครับ